สยาม เอ้ยสวัสดีครับธงสยามว.สุริยนต์ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมาอาทิตย์กว่าๆครับ
ก็ตั้งแต่โควิดไฟต์นี้เราก็ซ้อมอยู่ตลอดเลยป่ะ
ก็ซ้อมครับ
ไม่ได้กลับบ้าน
ซ้อมตลอดครับ
ก็คือซ้อมอยู่แล้วเนาะ
ครับผม
เราก็ซ้อมอยู่ที่
เกียรติทรงฤทธิ์ครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างไฟต์นี้
ก็ช้างเผือกเล็กออโต้เมืองซับสายฟ้าน้อยพวกนี้
ก็คือพวกในค่ายช่วยกัน
ครับผม ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
19จะ20แล้วครับผม
เราสูงเท่าไหร่
175ครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโล
68 69
เราเป็นมวยสไตล์อะไร
หัวซ้ายฝีมือครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับชาติพยัคฆ์
ครับผม
เคยเจอกันไหม
ยังครับยัง
อันนี้เป็นไฟต์แรกเลยที่เจอกัน
ครับผม
แล้วได้ศึกษาเกมการต่อยกันมาปะ
ก็ศึกษาเขามวยลูกฝีมือวงในแข็งแรงครับผม
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ต้องรอดูครับผม
ก็ค่อยๆไปเรื่อยก่อนนะ
ว่าเขาจะมารูปเกมแบบไหนครับผม
เพราะว่ามันหยุดโควิดรอบนี้หยุดมานานด้วย
ครับผมใช่ครับ
ยัง รอบที่ไฟต์ รอบที่แล้วที่เราเปิดมาเนี่ยเราได้ต่อยไปกี่ไฟต์แล้ว
2ไฟท์ครับ
2ไฟต์เป็นไงบ้าง
ครับผม ก็ชนะพี่ลูกนิมิตแล้วก็ชนะน็อกสลาตันครับ
ทั้ง2ไฟต์เลยเนาะแล้วก็มาหยุดโควิด
ครับผม
แต่เราก็ทำร่างกายของเราอยู่คือไม่ได้กลับบ้านไม่ได้ไปไหนว่างั้นเถอะ
ครับผมแล้วก็หยุดขึ้นเลย ครับผม ครับ
กระโดดเชือกเดินเล่นวิ่งเล่นไปเรื่อยๆใช่ไหม
<chuckles> ครับผมก็เล่นเชิงกับพี่ในค่ายบ้างอะไรบ้างครับผม
จนรายการขึ้นเราก็
ก็อัดเลยครับผมครับผม
ได้เลยใช่ไหม อย่างวันนี้น้ำหนักมาเกินประมาณเท่าไหร่
ประมาณ 0.2 ครับ
0.2 แต่ก็ไม่มีปัญหานะ
ครับผม ครับ
สบายๆวันนี้เราต่อยเวทเท่าไหร่นะ
ครับ 138ครับ
138
ครับ
ชอบไหมเวทนี้
ก็ชอบสบายสบายครับผม 4-5โลก็สบายครับผม
เพราะเวทเราด้วย ไฟต์นี้เราคุมมาประมาณกี่กิโลนะ
5 กิโลครับ
5 กิโลก็คือไม่มีปัญหาอะไร
ครับ ครับ
เราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
กรุงเทพครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ก็ฝากด้วยครับวันนี้ก็จะทำหน้าที่ดีที่สุดครับผมก็จะทำให้เต็มที่ครับ
ไม่มีปัญหานะ
ครับผม
ครับขอบคุณมากน้องชาย
ครับ